สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะลิศอยู่ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปที่ร้านไส้กรอกโบราณเจ้าอร่อยค่ะ หากเราเดินตรงมานะคะ เจอคำว่าลานจอดรถที่3ที่4เนี่ยให้เราเลี้ยวซ้ายค่ะ
แล้วตรงเข้ามาเรื่อยๆ เลี้ยวเข้าทางนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ขนมเบื้องโบราณค่ะ
ของโบราณจะมีหวานกับเค็ม เค็มกี่คนเลย
ของกินจะเยอะนะคะเพื่อนๆตลาดเนี้ย ตรงนี้นะคะ ซ้ายมือจะเป็นขนมตะโก้นะคะพิกุลทิพย์ค่ะ เราเดินตรงไปอีกนิดนึงนะคะ นี่หอยดองประไพพันธ์นะคะ ร้านนี้ก็จะมีเมี่ยงคำนะคะ เมี่ยงคำป้าติ๋วค่ะ ป้าเหน่งนะคะข้าวยำปักใต้ ร้านไส้กรอกโบราณอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ ไส้กรอกโบราณที่เนี่ยรสชาติเขาจะคล้ายๆกับหอยจ๊อค่ะ เวลาสั่งนะคะ น้องเขาก็จะเอามาทอดให้ใหม่ ก็จะได้กรอบๆค่ะ อร่อยนะ ถ้ามาตลาดบางน้ำผึ้งแล้วนะคะ ต้องแวะนะคะ ร้านนี้อร่อยนะ ในตัวไส้กรอกนะคะ ก็จะเป็นไส้รวมก็คือหมูกุ้งเผือกแครอทนะคะ ห่อด้วยฟองเต้าหู้ค่ะ ราคานะคะก็2ชิ้น30 4ชิ้น60 แล้วก็7ชิ้น100บาทนะคะ น้ำจิ้มก็จะ เป็นน้ำจิ้มไหมคะแม่จ๋าเป็นน้ำจิ้มบ๊วยไหมน้ำจิ้มบ๊วยมะขามค่ะ เด็กทานได้นะคะ ไม่เผ็ดนะคะ อันนี้เราก็ทอดมาแล้ว
30% ลูก
30% นะคะเวลาสั่ง
ใช่ใช่
น้องก็จะเอาไปทอดใหม่ค่ะ
เตาถ่าน เตาถ่านใช้เวลา
ดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ของอร่อยรอได้
ยังไม่ได้
ได้แล้ว ร้านนี้นะคะ ขายวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ เบอร์โทรนะคะ เผื่อท่านไหนสนใจนะคะ ลองโทรมาสอบถามได้นะคะ 087-516-8059 087 516 8059 ค่ะ
ได้ยังอีกนิดเดียวนะคะ อีกนิดเดียวนะคะ พี่จะได้แล้ว
ล็อกนะคะ ล็อกนี้ก็เป็นล็อกที่งองู 47 นะคะ ถ้ามาไม่ถูกยังไงลองโทรสอบถามทางได้นะคะ หรือว่าจะดูจากคลิปยาวที่ลิศเดินตลาดบางน้ำผึ้งก็ได้นะคะ ลิศจะ เดินมาจากตรงด้านทางเข้านะคะ แล้วก็จะเดินเลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะ ตรงมาสักพักหนึ่งจะเห็นเป็นแยกนะคะ เลี้ยวซ้ายนะคะ ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา ตรงนี้จะเป็นของกินชุมชนหมดเลยนะคะ ย่านเนี้ย ในตรงละแวกเนี้ยเขาจะมี2โซนค่ะเพื่อนๆ
จิ้มราดเลยนะคะ ได้เลยเหรอ ได้ได้ได้
มาแล้วค่ะ
แป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวนะคะ ใส่ถุงไหมคะ เร่งไฟให้อยู่นะเตาถ่านใช้เวลานิดนึงค่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ได้เลยค่ะได้เลย
เชิญค่ะ โซนนี้เขาเรียกโซนอะไร
ตลาดเก่า ตลาดชุมชนตลาดเก่า
ตลาดเก่าค่ะ ตลาดชุมชนตลาดเก่านะคะ
แม่ค้าส่วนมากแถวนี้จะเป็น
แม่ค้าท้องที่ แม่ค้าท้องถิ่น
ชายลูก คุณลูกค้าแยกน้ำจิ้มไปไหมคุณ
นี่ค่ะเพื่อนๆ กรอบมากค่ะ แล้วเตาถ่านนี่ก็จะได้ความหอมด้วย
ฝากทิ้งได้นะคะฝากทิ้งไว้ ขอโทษนะคอยนาน
น้องทานหมดแล้ว
ขอโทษด้วย เพราะมัน
น้องกับคุณป้าน่ารักนะคะ พูดจาน่ารัก
ขอบคุณค่ะให้สองน้ำจิ้มนะคะ เป็นมะขามกระบวยนะคะ
ถ้ายังไม่ทานเอาไปทานที่บ้านเนี่ยเราก็ซื้อเป็นแบบนี้ไป
ใช่ลูกหั่นแล้วทอดอีกทีหนึ่งได้
ใช่ไหมคะ เอาไปหั่นทอดหรือไม่ก็ใส่ตู้
ใช่ใช่ อบลมร้อนได้ลูก
อบลมร้อนนะคะ จะได้กรอบๆเหมือนกัน
สวัสดีจ้า ให้ถุงใส่
เชิญค่ะ ผ่านได้เลยค่ะ ร้านนี้อร่อยค่ะ อ๋อขาประจำนี่เจอขาประจำนะคะ ขาประจำนี่ต้องเดินแวะเข้ามาหาเลยนะคะ ร้านอยู่ที่ล็อกงองู 47 ค่ะเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาอุดหนุนกันนะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เชิญก่อนค่ะ อร่อยค่ะ รสชาติคล้ายหอยจ๊อค่ะ
สั่งได้นะคะ เอา60ได้ค่ะหั่นทอดเลยไหมคะ ถ้าหั่นทอดทานเลยจะเป็นแบบนี้ค่ะ หรือว่าถ้ายังไม่ทานก็เป็นแค่ไปถึงบ้านหั่นทอดอีกทีนึงค่ะ หั่นทอดได้